Give me the thing I make me light it up.
เอาเลยครับกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโทชิคุงเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ผมมารีวิวเซิร์ฟนะครับ ซึ่งเป็นของคุณพีมรีเทิร์นนะครับผม ก็นี่ครับผม เซิร์ฟนี่ฮะ นะครับก็พิมพ์เองฮะ a59751 นะครับจุด leet แล้วก็ cc นะครับ แล้วข้างล่าง port นะฮะ ให้มันเท่ากับตัวเลขข้างบนนะฮะ นั่นคือ 59 ครับ 751 นะฮะ อ่ะ ก็เข้าไปเลยครับผม โอเค โอเคครับ เราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มืดมืดมืดโอ้สักครู่ครับผมขอไปเปลี่ยนใหม่กัน ชึบ โอเคครับ น่าจะหายแล้วนะ โอเคหายแล้ว นี่ครับก็จะเป็นเซิร์ฟคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวขอเข้า spawn อ่ะ ชึบ โอเคครับผม นี่ก็จะเป็น spawn นะฮะ spawner คร่าวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อ owner กับแอดมินนะครับผม โอ้เย เนี่ยพอเข้ามาอยากจะเข้าอย่างนี้ครับผม ไม่รู้ว่าต้อง register หรือเปล่านะคะ แต่ผมต้องรู้สึกว่าผมต้องรีนะ ไม่รู้เหมือนจะไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะฮะ jump slime นะครับ มาอย่างนี้ เดินไป เนี่ย super jump เป็นไง จุ๊บ ปุ๊บจุ๋มจุ๋ม ก็ jump ฮะ ก็ jump โอ้โห เพื่อ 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 กลับ spawn นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ไปสร้างบ้านนะฮะ อันนี้ก็อีเวนต์ครับผม ซึ่งไม่ต้องสงสัยนะฮะ ถ้ามองข้างล่างไปแล้วมันคืออะไร มันคือ spawner ที่ผมสร้างอยู่ นะครับกำลังสร้างอยู่นะฮะ แต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอก <gasps> ก็ทำไว้คร่าวๆนะฮะ ก็พอกระโดดมาได้ประมาณนี้ปุ๊บจุ๊บกระโดดกระโดดปุ๊บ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 ก็จะได้ของอะ ตรงนี้จะเป็นเพชรนะครับ64เพชร นะครับ แล้วก็กลับ spawn คลิกตรงนี้อ๋อคลิกตรงนี้ดิโอ เคครับผมก็ไปดู spawn เถอะ นี่ครับ spawn ใหม่ ซึ่งไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็ทำไปอย่างนั้นเลยฮะ ไม่มีอะไรทำจริง ในเซิร์ฟนี้ก็ตอนนี้ไม่มีคนเข้านะคะ ก็เลยไม่มีอะไรทำก็ มาสร้าง spawner เล่นๆนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ยังพอไปได้ถูๆไถๆนะ โอเคครับ ตรงนี้เป็นหวัดนะฮะ ก็อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะฮะ ไปวับหนึ่งก่อน โอเค อ้าว shop เปิดแล้วเหรอ ต้องสร้างเลยไม่เหรอ ไม่เสร็จเลยซ้ำนะฮะ โอเคครับ warp ครับ New spawn แค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวไมโครโฟนนะครับ ตัว BM 800นะฮะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ